สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็จะมาแคสให้เห็นหน้ากันเลยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม Postal 2 นะครับ เอาละเรามาเริ่มเล่นกันเลย เล่นใน นิวเกมฮะ เอา ผมจะไม่ใช้ไมค์ตัวนี้แล้วนะฮะ ผมจะใช้ไมค์จากโทรศัพท์มาแล้วฮะ ที่ผมถ่ายไว้ โอเคฮะ เพราะมันไม่ค่อยลงค่อยหลอนอะไรฮะ มันไม่ซ่า เอาละ เริ่มกันเลยฮะ ระดับก็ เอา อะไรไม่รู้อ่ะ เอาอันนี้แหละ โอเค สตาร์ทฮะ วันนี้เราจะไม่ได้เล่นแบบจริงจังนะ เราจะมาเล่นแบบ walk through กันนะฮะ เห็นหน้าผมไหม ผมรอ <laughs> ก็เป็นเล่นไป โอ้ย กูสคริปต์มั่งเลย กูอยากเล่นละ
I can tell this is going to be an interesting day.
ไม่สนในเรื่องเว้ยภารกิจกูไม่ทำ เร็วเร็ว
Go see Vince.
เออ มึง
I was pretty hungover yesterday, but I think I remember where I work.
เร็วละ รอหน่อย
Score some cash.
โอ้ย
Excellent. Ah, there it is.
เอาละ
Pick up some milk. Now where is that?
เออมึงพามอะไรนักหนาวะหยุดพามเลยละ
Here it is.
มาแคสแบบเห็นหน้าแต่คงไม่มีใครอยากเห็นนะ ฟังเสียงอย่างเดียวจะดีกว่า ใช่ไหม โอเค เก็บของ จึ๊บ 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 ไปกันเลย นี่เราจะมาฟาดหัวคนกันนะฮะ นะ ถีบมั่ง ไป เฮ้ย นี่ ถีบมั่ง เฮ้ย มีเกาะด้วย เก็บเกาะไป ถีบมั่ง เฮ้ย หวัดดี เอาไปแตกซะ จะหนีไปไหน ไอ้เหี้ย นี่ นี่ โอ้ ดูท่ามันเต้น เอ้ย มีตังค์ด้วย เสร็จกู เฮ้ย โอ้โห หน้าตาเราหล่อใช้เลยนะ นี่ ไปไปเดินไปเดินไป เอา กูวนมาที่เดิมทำไมวะเนี่ย ใช่เปล่าวะ เที่ยววนไปวนมาอ๋อนี่ไง ก็ต้องไปทางนี้ใช่ไหม ปึ๊บ เข้ามา จากนั้นก็เดินไปปุ๊บแน่ ออกประตูไป นี่ ขึ้นตัวนี้ไป ไป เกมนี้ฮะกด Q ไม่ทีแม่ง เปิดประตูสะใจมาก เฮ้ยนี่ เฮ้ยไปไหนเพื่อน จะนะ ไอหมามันกัดทำไมวะ เรา นี่เราตีแม้กระทั่งหมา
Excuse me while I push my controls back in.
นี่ ยิงลูกมันใหญ่ มาก่อน แม่งหัวขาดเลย โอ้โหเกมนี้ซาดิสมาก อ๋อ นี่ นี่ไป เฮ้ยเกิร์ล ไอสัตว์ อ๋อก็ต้องมาทางนี้ นี่เปิดประตูแม่ง เฮ้ยไอ้อ้วน เอามีปืนด้วย ทำไมไม่ตาย ตาย ก็ได้ปืนละ โอเค เอาสัตว์หมาน่ารักว่ะ หมาเสือวะ เฮ้ยกาย ตุ๊ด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 นี่คือการทักทายโอเค
You go, girl.
ไอ้อ้วน มีตังค์ให้กูด้วย ยังไม่ต้องใช้ปืนหรอก นี่ นี่ ออกมันออกมัน โอ้ย อะไรวะ นี่ ตาย โดโดโด เฮ้ย ไม่คิดไฟยังวะ ถีบแม่ง เดินต่อไป เฮ้ย นี่ อะไรวะเนี่ย
Ah, that's the stuff.
ถีบแม่ง โอ้โห แม่งยิงนัดเดียวตายแล้ว เอาปืนหมด ช่างแม่ง เก็บตังค์แม่ง เอาแม่งวนมาที่เดิมอีกแล้ว อ๋อ ต้องไปทางนี้ pick up pistol อ๋อ จะอ่านคุยวะเนี่ย ถีบไป ถีบไป นี่ เอ้า เริ่มสับสนกับเกมนี้ละ ไป เฮ้ยโหลดแล้วโหลดแล้วแสดงว่า มี auto save ให้แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะฮะ ผมก็เล่นมั่วๆซั่วๆไป เดน ปัง What the แม่งมีปืนทุกคนเลยเหรอเนี่ย ตายสิไอ้ทำไมไม่ตายวะ เออตายละ แม่งสุนโคตรน้อยเลย ตายดิตาย ตายละ ได้ปืนละเอา ไป ไปยิงกูทำไมวะ เออ โอ้เออ ตายไป
And one to grow on.
เกมนี้มันโคตรสะใจเลย ไอ้เกิด แหมโหดมาก เออ อ๋อ อะไรวะเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลยออกไปดีกว่า เฮ้ย
I feel better already.
เสร็จกู ทุบแม่งโอเคไปต่อ อ่าน มาถูกทางเปล่าวะ เฮ้ย auto save แสดงว่ามาถูกละ โอเคไปต่อ ชิปนี่ ไปอ่านเฮ้ยปึ๊บเอ้าแล้วก็จะโดดมาทำไมวะเนี่ย แล้วลองมีเลยน่าสนใจไหมเนี่ยต้องดูสิแล้ว เอ้ย เอ้ย เอ้ยป้า มีเงินให้กูไหม โอ้ไม่น่ายิงเลย มึงต่อมึงต่อ
Damn, here I was.
จ้าแม่ เสียงนี้ซาดิสมาก หนีกูไปไหน ไม่ <laughs> เสียงกรี๊ดมันสุดยอดมากเลย ไม่ จะดีไปได้กัน แล้วกูจะไล่ตามล่าทำไมวะเนี่ย อ๋อมีกดคลิกขวาเลยตรงนี้ เฮ้ย อ้าวชิบหายละ เจอลูกพี่ใหญ่มาอ้าวตาย อ้าว ไม่เป็นไรเราได้มันใหม่ มันขีดทำอะไรได้วะ วางไป
ลูกเป็นบ้าเหรอบอลลูกนั่งพูดคนเดียว
ไม่ได้พูดคนเดียวแม่
พูดกับใคร
พูดกับคนดูนั่นแหละ เอาซะ นี่ นี่ นี่ทำไมลุงมันตายยากจัง แอะทั้งแม่ง นี่ก็ ขอจบการ walk through part ที่1เพียงเท่านี้ฮะ ถ้าอยากดู part ที่2ก็ดูฮะไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูครับบ๊ายบาย สวัสดี ไปละ